กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะ โอเคทุกคนมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนมาฟัง เหตุผลที่ว่าสาวลาวเอาลูกไปเรียน ที่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันจะมีข้อดีและข้อเสียใดๆแด่เนาะเดี๋ยวเราไปฟังนำกันว่ามันจะมีข้อดีจั่งใดเนาะที่ว่าเอาลูกไปเรียนที่ประเทศไทยเนาะทุกคน เด็กน้อยดอกเนาะ เรียนขั้น โรงเรียนอนุบาลเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังนำกันเลยเนาะ
แม่น โรงเรียนของอันฟาเต้
มี ฟาเต้เนาะเป็น
อ่ะขึ้นเลย
เด็กชายคนที่ขี้อ้อนแล้วก็ขี้ดื้อด้วย
ดื้อมากดื้อมากดื้อสุดๆโอเค
ก็คือเนาะเอื้อยเพิ่นก็ได้เลือกเอาลูกๆเพิ่นเนาะมาเรียนอยู่พี้เป็นญ้อนหยังเอื้อยคือเอาแบบลูกๆมาเรียนอยู่ฝั่งไทยพี้
ฮะ อ๋อเพราะว่าอยู่นี้มันแบบสวัสดิการดี
สวัสดิการดีจั่งใด
เอ้า
อยาก
แบบว่าอันทุกอย่างฟรี
ฟรี
คือสมมุติว่าแต่ละปีอะเอยเอาลูกเข้าโรงเรียนน่ะเข้าโรงเรียนแบบว่าซื้อเครื่องจั่งซี้นะเรามีสามารถมาเบิกบิลได้ก็ได้เงินคืน
เอาแนวใดแบบซื้อเครื่องเบิกบิล
แม่นแบบเพิ่นสมมุติว่าเราซื้อเบิดประมาณ1,000เพิ่นก็จะช่วยประมาณคนละ300-400
บ่เข้าใจ อ๋อ
โอ้ดีหลายเนาะทุกคนเนาะ
ยามอั่นเข้าโรงเรียนใหม่ๆหั้นว่ะโอ
แม่นเข้าโรงเรียนเปิดเทอมให้ม่นะทุกคน
สมมุติว่ามาเข้าโรงเรียนโรงเรียนนี้ก็อย่าโรงเรียนอื่นก็อย่าต้องมีแบบนั้นมีสวัสดิการ
แม่น แม่นเพราะว่าอั่นส่วนหลายเพิ่นจะแบบ ซุกยู้เรื่องอันอุปกรณ์แบบเป็นบิกเป็นซอมีเพิ่นแจกฟรี
อ๋อ แบบอุปกรณ์การเรียนสิอยู่โรงเรียนแจกฟรีเลยว่ะ
แม่น
อืม มันเป็นความจริงวะนี่
แม่นล่ะ
จึงเลือกมาเอามาเรียนอยู่พี้
แม่นแล้วก็ เวลาแบบว่าเราเอาลูกมาโรงเรียนเนาะพักเที่ยงตอนสายตอนบ่ายน่ะแบบจะมีข้าวให้เด็กน้อยกินฟรีก็โรงอาหารก็อยู่พู้นทุกคน
อ๋อโรงอาหารอยู่ข้างหลังนี่เลย
โรงอาหารก็อยู่พู้นเลย
โอ้มีโรงอาหารให้พร้อมเนาะ
เด็กน้อยก็จะแบบกินข้าวเที่ยงหั้นฟรีน่ะ
อืมดีหลายทุกคน
อ๋อเด็กน้อยก็จะ พากันกินข้าวเที่ยงฟรีเลยอยู่
แม่น
โรงอาหารเลยโดยที่บ่ได้กลับบ้านเลยคันปามาโรงเรียน
แม่นบ่ได้กลับบ้านแล้วก็ มีนมมีหยังให้กินเนาะ คือว่าอยู่นี่แบบสะดวกสบายเวลาเจ็บเป็นหยังไปโรงหมอบ่ได้เสียเงิน
อ๋อ
โรงเรียนก็แบบว่า กว้างใหญ่เด้อทุกคนใหญ่แรงแบบส่ำกับวิทยาลัยบ้านเราเลยทุกคน
อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะ
ปาดติโต
โรงเรียนอนุบาล
3-4ชั้นเนาะทุกคน
โรงเรียนอนุบาล
ของ
โรงเรียน
หนึ่งสองสามสี่โรงเรียนอนุบาลมีสี่ชั้นเนาะแล้วก็มีโรงอาหาร
เทศบาล แม่ นมีโรงอาหารมีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำอีก
มีเดินกีฬานี่
ว้าว
เดินกีฬามีบ่อน
เดินกีฬา หญ้าเทียมอีกเนาะ
ลิ้น มีบ่อน
คัก
ลิ้นของเด็กน้อยถือว่าเป็นโรงเรียนที่แบบขนาดว่าอยู่ข้างในแล้วได้บ่ได้แม่นอยู่ในเมืองเนาะ
แม่น แม่นถ้าเป็นในเมืองนี่ทุกคนน่าจะแบบ
โอ
ใหญ่โตมโห้ฬารกว่านี้เนาะอันนี้แค่ว่าอยู่เทศบาลเนาะมันก็แบบว่าหลายๆตำบลมารวมกันประมาณนี้นะ
อ๋อ แต่ว่าอยู่นี่หั้นน่ะมันจะมีอันบ้านแต่ละหมู่บ้านมันหลายมันเรียนกันน่ะ
แม
พี่น้อง่
น
เด็กน้อยมันจะหลายจะน้อยเราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าที่นุ่นมานี่น่ะนุ่นอยากรู้สึกที่ว่าอั่น เอื้อยเพิ่นเลือกเอาเด็กๆหันมาเรียนอยู่ไทยมันญ้อนหยัง ที่จริงเรียนอยู่ลาวก็ได้แต่ว่าเพิ่นได้สัญชาติ
สัญชาติไทย
ไทยก็เลยได้มาเรียนอยู่พี้แด่
แม่นแม่นแหละ
แล้วก็สวัสดิการดีอีก
แม่นสวัสดิการดีเวลาลูกจบก็แบบน่าจะแบบ เลี้ยงดูตัวเองได้
อ๋อเพราะว่าอยู่พี้คันว่าเราเรียนจบระดับปริญญาตรีซี้เราก็ซอกเวียกได้แล้วแม่นบ่
แม่นสตาร์ตก็15,000แล้วทุกคนจบปริญญาตรี
อืม
ก็แบบสามารถจะดูแลตัวเองได้จั่งซี้นะทุกคน
อืมถือว่าดีแล้วแบบเราเรียนจบมีเวียกเฮ็ดงานทำเราซอกเวียกมันค่อนข้างง่ายเพราะว่า
แม่น แม่นง่าย
ในตัวเมืองอยู่ไทยนี่บ่แม่นตั้งเว้าเนาะแบบ เมืองใหญ่แล้วก็กว้างเราอั่นบ่ว่าเราจะเฮ็ดอาชีพใดก็แบบ คือแบบเป็นแม่ค้าแม่ขายเนาะอยู่ตลาดนี่ คนมันหลายแรงแบบคือซื้อเครื่องยุบๆยาบๆเนาะขายหลายๆก็ได้ขายเฮ็ดแนวใดก็ได้ขายหั้นน่ะเบิ่งอยู่ตลาดน่ะคนขายเครื่องคือแม่นหยังนี่แต่ว่าคนเที่ยวก็หลายหลายหั้นน่ะ
แม่นแหละคนเที่ยวหลาย ตำบักหุ่งบ่แซ่บก็ได้ขายดีอยู่นี่นะอยู่กรุงเทพนะแบบมีคนลาวมาขายเนาะ
โอ้หนาวหลายเนาะทุกคนมื้อนี้ออกมาถ่ายอยู่นอกดีเนาะบ่ได้ถ่ายอยู่ในห้องเนาะมื้อนี้
ที่เรารู้จักนะ มาขายแบบว่า มาขายแบบได้เดือนละ6-7หมื่นตำบักหุ่งซื่อๆเดะแต่เราไปซิมก็แบบ
อ๋อ
บ่แซ่บแบบบ้านๆแต่เพิ่นก็ได้ขาย
บ่แม่นบางเทื่ออาจเราอาจจะบ่มักรสชาตินั้นแต่ว่า เราอาจจะบ่มักรสชาตินั้นแต่ว่าคนอื่นอาจจะมักเราก็บ่รู้อันนี้
แม่นแม่นเพราะว่าเขากินแบบว่ารสชาติแบบเปรี้ยวหวานเนาะ
อืม เขาบ่ค่อยมักเผ็ดหลายปานใดเพราะว่า
แม่น
ส่วนหลายก็มีแต่เรานี่แหละมักกินเผ็ดหั้นนะเพราะว่าตำบักหุ่งคันว่ากินบ่เผ็ดบ่อันนั้นมันก็บ่แซ่บเดียว
บ่แซ่บแม่นล่ะแล้วก็อีกอย่างเนาะทุกคนแบบว่าอยู่นี่แบบว่ามีเงินเดือนให้เด็กน้อย
อ๋อ
โอ้มีเงินเดือนให้พร้อมเนาะทุกคน
ขั้นต่ำนี่น่าจะประมาณ 600นะถ้าว่า
600ต่อเดือน
แม่นถ้าว่ามีแบบว่าประกันสังคมที่ว่าเฮ็ดมาโดนก็ประมาณ800ต่อเดือน
โอ้
โอ้ดีดีดี
ได้กินนมฟรีอีก
อยากเข้าโรงเรียน
<laughs> จะเข้าโรงเรียน
อยากเป็นเด็กน้อย
ต้องเอาผัวไทยแล้วมาเอามาเข้าโรงเรียนอยู่นี่
อืมเนาะเฮ็ดแนวใดสิหาผัวไทยได้โอ้คือว่ามีสวัสดิการดีแท้
<laughs> แม่น
เข้าโรงเรียนก็แบบ เวลาซื้อปึ้มซื้อบิกเพิ่นก็สนับสนุน
แม่นซื้อปึ้มซื้อบิกเพิ่นจะแจก
ซื้อปึ้มซื้อบิกอยากให้เราเรียนหนังสือหั้นน่ะ
ตลอด
แล้วก็แบบ ที่ว่าแบ่งเบาภาระอยู่ในครอบครัวได้หั้น
แม่น แล้วก็แต่ละมื้อแบบลูกเราเลิกเรียนไปเนาะจะมีแบบการบ้านปึ้มการบ้านเพิ่นจะแบบเฮ็ดพิมพ์เป็นแบบว่า ให้เราไปแบบแค่กรอกแม่นหยังไปลืมไปหยังนะแบบว่า
อ๋อ
แจกให้ทุกมื้อ
แบบอยากให้ลูกเราฉลาดอยากให้แบบ
อืม
เก่งหั้นนะเขาจะ
แม่น
ฝากเวียกบ้านให้ประมาณนี้บ่
แม่นมีเวียกบ้านทุกมื้อเลยแล้วก็มีสมุดให้แบบฟรีเราบ่ได้ซื้อนะบ่ได้ซื้อแบบอุปกรณ์การเรียนปึ้มการเรียนแม่นหยังนะ
อ๋อ อุป อันปึ้มแม่นหยังก็ตำราเรียนบ่ได้ซื้อบ่
บ่เพราะว่าโรงเรียนแจกให้เลยแจกแบบฟรีเลยบ่ได้ซื้อ
เว้าแบบนู่นจนแบบเว้าแบบให้เราตื่นแบบว่าเราบ่เคย
โคตรดีเนาะทุกคน
แม่นอัน
รู้อะนะ
อีหยังก็แจกให้ฟรีให้แบบ
นี้เรื่องจริงทุกคนแบบว่า
ทุนฟรีเนาะทุกคนเนาะ
ดีอยู่นี่นะดีทุกอย่าง ເຮົາເລີຍວ່າເລືອກເອົາມາຢູ່ນີ້ເນາະ
ตอนแรกๆนะต้องถามความในใจตอนแรกๆนี่เอื้อยก็อยากพาลูกมาอยู่พี่บ่ตอนแบบว่า
คิด คิดตอนนั้นน่ะแบบใจหนึ่งใจสองเนาะเพราะว่าเรามีพ่อแม่อยู่บ้านจั่งซี้นะพ่อแม่อยู่บ้านแล้วแบบเราก็บ่อยากเอามาพ่อแม่ก็บ่อยากให้เอามาหรอกแรกๆเพิ่นก็บ่อยากให้เอามาญาติพี่น้องก็บ่อยากให้เอามาเพราะว่าอยู่พู้นน่ะแบบโรงเรียนก็ใกล้บ้านโรงเรียนบ้านเราน่ะ
อ๋อ
ไปรับไปส่งได้
แต่ว่า เป็นจั่งใดเป็นแนวใดคือว่าแบบตัดสินใจอะพาลูก เหาะลูกเหาะเต้ามาอยู่กับผัวอยู่ไทย
คือสาเหตุหนึ่งก็แบบผัวหั้นแบบมาเฮ็ดเวียกเนาะมาเฮ็ดเวียกแล้วเวลาเราสิเอาลูกไว้บ้านน่ะบ้านเอื้อยห่างจาก
อืม
เชียงรายไปบ้านสารคามนะ700-800 กิโลการไปมาหาสู่ก็ลำบาก ลำบากแรงผู้คน เลยแบบว่าเวลาคือผัวเฮ็ดเวียกเนาะจะค่อนข้างจะบ่มีเวลาบ่มีเวลาเลยล่ะที่จะเหี่ยวไปหาลูกนี่เราคิดฮอดเราก็ต้องเอามาอยู่พี้
อ๋อมันก็ค่อนข้างยุ่งยากในการแบบไปมาหาสู่อีกอย่างก็ลูกก็ยังน้อยเนาะแล้วก็เลยแบ่บ
แม่น แม นเราก็
ตัดสินใจมาอยู่พี่
เราเป็นห่วงแด่หั้นแหละห่างไปเราก็สิคิดฮอดนะ
อืม
บ่ได้เราต้องเอามาอยู่นำเนาะแล้วก็อีกอย่างก็สังคมอยู่นี่มันก็ คือว่าเสรี
เสรีได้ว่า
กับเด็กน้อยอีกแล้วเราก็เลยว่าเลือกให้เขามาเรียนรู้อยู่พี้ดีกว่า
อืมแบบว่าวนๆเนาะคือโรงเรียนเขาเจ้าจะมีบ่อนนั่งเล่นบ่อนสระนอก่สระน้ำมี
แม น เด้ บ่อนนั่งลิ้นก็คือเห็นเลยเพื่อน
เครื่องเล่นทุกอย่าง นี่
นี่บ่อน
นี่มีเครื่องเล่นทุกอย่างจ้ะนี่
นั่งลิ้นของเด็กน้อยเลยทุกคนมีครบเลย
นี่
โอ้ดีดีทุกคน
เขาเจ้าก็นั่งเล่นแบบเวลาพักผ่อนเนาะก็มามีบ่อนเล่นแบบนี้เลย
แบบนี้เด็กน้อยมักแท้เนาะ
แม่น
พากันนั่งเล่นแบบนี้ก็
มาเฮียนนี่อยากมาทุกมื้อเลยแหละ
มีเดินเตะบ้องเตะบานออกกำลังกาย
แม่น
มีบ่อนกินข้าวกินน้ำอาจารย์เพิ่นสิสอนดีเบิ่งคือ้นักเรียนน้อยๆอ่านภาษาอังกฤษได้ฮ้องเพลงภาษาอังกฤษมื้อวานนี้
โอ แม่นอ๋อไม่เจ็บหรอกครับ
คันบ่ติดแน่นุ่นก็จะว่า
ไม่เจ็บครับ
จะให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้น้อยๆส่ำนี้เนาะฮ้องเพลงภาษาอังกฤษแล้วเป็นเฮานี่แบบโตส่ำควาย
ดื้อคนนี้น่ะ
ดื้อก็บ่เป็นหยังเนาะ
คนนี้ก็แบบว่าเรียนอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ศูนย์เด็กเล็กนี่ก็แบบมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงนมให้นม
อืม
ก็ดีนะแบบบ่ได้เสียเงินจากบ้านเลยคนนี้น่ะ
เอาอยากหยิก
บ่ได้เสียเงินเลย
หอมแก้มแม่เด้เออหอมแก้มโอ๊ย
อืม ไปเล่นกับอ้ายก่อนไป
มันไปเล่นแล้วเหรอ
ไม่ไปเล่นอะกอดแม่ดีกว่าเนาะกอดแม่ดีกว่า
ไม่ดื้อแล้วเหรอ
ไม่ดื้อครับ จั่งซี้แหละคือน้องนุ่นเห็นนี่แหละเราก็เลยว่าเอาลูกมาอยู่จั่งซี้นำนะ
อืมคันว่าให้ลูกมาอยู่พี่แล้วเอื้อยอยู่ลาวนี่เอื้อยสิอยู่ได้บ่
บ่ได้ <laughs> บ่ได้เนาะเพราะว่าลูกก็ส่ำกับแก้วตาดวงใจน่ะคันเรา
อืม
แม่นแล้วเนาะ
พลัดพรากมาจั่งซี้เราก็แต่ละมื้อห่างกับลูกสมมุติว่าห่างเดือนสองเดือนจั่งซี้น่ะบ่ได้เดือนหนึ่งก็เริ่มแบบแต่อาทิตย์แรกนี่ไห้ทุกมื้อแล้วนะห่างบ่ได้ลองมีลูกเบิ่งน้องนุ่นจะรู้ ว่าลูกเราต้องมาอยู่ใกล้
ลูกเป็นตาน่าฮักน่าแพงเนาะผู้นี้แบบ เนาะเป็นตาหยิก <laughs> น้อย
<laughs> เป็นหวัดเนาะ
หยิกดีบ่
<laughs> ใจ
ให้หยิกบ่ บ่ให้หยิกบ่ ให้น้าหยิกไหม
<laughs>
โอ้
เว้าลาวได้นี่
พูดลาวได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เลยเหรอทำไมไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้ ทำไมบอกว่าแม่ตู้อ่ะ
ไม่ตู้
แม่ตู้อยู่ไหน
อยู่ไหนครับ เอ้ยบ่เว้าโอ้ไม่เว้าวันนี้นะ
ไม่รู้เหรอ บ่เว้าแล้วบัดนี้
เขาจะเว้าอันลาวปนไทยเพราะว่าพ่อแม่จะสอนแต่ยังอู้กับเมืองบ่ได้คือแบบ
เนาะ เออ
เว้าภาษาเหนือบ่ได้เลย
โอ้ยไอบัดนี้ เป็นไอเนาะ บ่ได้มาโรงเรียนยังเป็นไอแม่นบ่เนี่ย
แม่นบ่ได้มาโรงเรียนยังเป็นไอ
แต่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้าก็แบบเว้าความแบบคำเมืองนั่นแหละกำเมืองนั่นแหละ
แม่นอูเหนืออูกำเมือง
แต่ว่าเด็กน้อยเดี๋ยวนี้น่าจะบ่รู้
อือลูกเราเว้ากำเมืองบ่เป็นเพราะว่า
เขาเจ้าลมแต่ภาษากลาง
ภาษากลางกับภาษาลาวทุกคนลูกก็จะเลย
เว้าภาษาลาวปน
ปนไทยเลยลูกจะแบบบางคนเนาะใหญ่มานี่บางคนก็สิว่าบ่แม่นคนไทยแหละแบบปน
เอ้าเออเขาก็ฮู้เลยว่าลูกครึ่งลาวไทยเวลาพูดก็พูดลาวปนไทยไม่ค่อยรู้ไง่
แม่น แม นไม่ค่อยรู้บ่ฮู้
บ่ค่อยรู้
บ่ค่อยรู้แม่ตู้พ่อตู้อยู่
แม่ตู้พ่อตู้อยู่ไส
ไม่เล่นลูกไม่เล่นครับ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนม
แบบหลังจากที่แบบเอื้อยเอาลูกเอาเต้ามาเข้าโรงเรียนอยู่พี้เนาะ
โดย
ตอนไปจดชื่อจดหยังตอนทำอิฐหั้นมีอันเสียค่าเทอมแบบแพงบ่แบบเราจดชื่อเขาเจ้าเข้าโรงเรียนอะนะ
บ่มี
บ่มีจดฟรีเลย
บ่มีบ่มีแบบว่าเสียค่าเทอมคืออยู่บ้านเราบ่มีเลย
บ่มี
บ่มี
โอ้ทุกคนค่าเทอมก็บ่ได้เสีย
ฟรีตั้งแต่แบบ
แท้
รู้สึกแต่ว่าศูนย์เด็กเล็กจนฮอด เขามีฮอดปหยังก็ชั้นม.6
ป.6
ม น่าจะเป็นม.6
อ่ะ
เขาบ่มีม .7 เดะ
อ๋อ อ๋อ
เขาจะฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่าง
แม่นเฉพาะโรงเรียนรัฐนี่ฟรีทุกอย่างทุกคน
ว้าวทุกคนโคตรดีเนาะ
ถ้าอยากแบบว่า อยากให้
มันเฮ็ดให้เราอยากเรียนหนังสือได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่ ฟรีบ่ได้มีเสียเทอมไปลงรายชื่อคืออยู่บ้านเราบ่มี
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าสนับสนุนการศึกษาเป็นอย่างดี
แม่นรัฐบาลเขาเจ้าสนับสนุน ซุกยู้แล้วก็
ซุกยู้ให้เรียนหนังสือแม่นซะ
แม่น
ให้เด็กเล็กแบบว่ามีพัฒนาการที่แบบ ว่องไว
แม่น
นับแต่เรามาเข้าโรงเรียนยังมีแบบแบ่งเบาภาระพ่อแม่จาก
แม่นแล้ว
การซื้อเสื้อผ้าที่มันจะมาเข้าโรงเรียนหรือว่าปึ้มบิกอิหยังต่างๆนี่น่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วที่แบ่งเบาแล้วเพิ่นยังแจกนมแจ
แม่นแจกนม
กนมแจกหยังแล้วก็ยังให้เงินเดือนแต่ละเดือน
ให้เงินเดือน
ผู้ใดสิบ่อยากมาเข้าโรงเรียนว่าแท้
ให้ตั้งแต่
<laughs>
เกิดมาแรกๆเนาะเดือนแรกที่สมมุติว่าไปแจ้งเนาะไปแจ้ง
โคตรดีเลยทุกคน
ยัง
จะได้6เดือนจนฮอดอายุ 6ปี6 ปีแล้วจะบ่ได้ละเบี้ยเลี้ยงเด็กน้อยนะ
อ๋อ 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 แล้วเวลาที่แบบ ครูแม่นหยังที่แบบเขาเจ้าให้การบ้านเมือเรือนนี่
อืม
เอื้อยสอนได้บ่เอื้อยดาว
สอนได้เพราะว่าเราอ่านภาษาไทยได้ทุกคน <laughs> อ่านได้แต่ว่า
อ่านได้แต่ว่าเขียนได้บ่
เขียนบ่เป็นเลย <laughs> เขียนบ่เป็นล่ะ
เออเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เวลาเพิ่นให้การบ้านอยู่ไทยน่ะจะมีสมุดมาสมุดแบบสำเร็จรูปมาเลยแบบ
อ๋อ
จะให้แบบว่าสมมุติตัวกอก็เขาเขียนเป็นรางให้เบิ่งแบบรางแบบเลื่อนๆแบบอย่าวางอย่าวางน้อยๆแล้วให้ลูกเขาลืมตาม
อ๋อเพื่อให้เขียนหนังสือได้
แม่นให้เขียนหนังสือได้แบบเขามีแบบสมุดให้แบบเรียบร้อย
โอ้ แล้วเอื้อยก็ต้องได้เรียนได้บัดนี้
แม่นเรียนนำลูกเรียนไปพร้อมกับลูกกอเอยกอไก่มันยังเฮ็ด
อ๋อ
<laughs> รู้พร้อมลูกเลยทุกคน
บ่ດົນมาก็คือแบบลูกใหญ่ประมาณหนึ่งเขาเจ้าสอนเราก็
แม่น
มันก็น่าจะได้มันก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหลายแต่ว่าบางคำบางสระนี่มันจะเขียนยากเราก็เลยแบบ
เขียนยากเราก็เขียนบ่ได้
เขียนบ่ได้หั้นนะแต่ว่าเขาเจ้ามาเข้าโรงเรียนในตอนเช้าตอนแลงแบบนี้เรามารับเองบ่หรือว่าจั่งใด
สำหรับอยู่ไกลบ้านของเอื้อยเนาะคือเราจะมารับเอง
อ๋อมาส่ง
รถรับส่งนี่มีแต่ว่าจะเป็นบ้านอื่นอันนี้มันอยู่บ้านต้นยางเลยโรงเรียนนี้นะ
อ๋อ มันจะอยู่มบ้านเลยเนาะ
แม่นอยู่บ้านเดียวกันเลยแต่ว่าถ้าว่าเป็นบ้านอื่นไปนะแบบบ้านติดบ้านต้นยางมันยังจะมีรถรับส่ง
อ๋อ รถรับส่งนี่แบบเราต้องแบบเสียค่ารถค่าหยัง
บ่มีทุกคนฟรีเลยรถรับส่ง
โอ้โห
ฟรีหมดทุกอย่าง
ก็ฟรีเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนฟรี
ทุกคน รถรับส่งก็ฟรีทุกคน
อ๋อรับส่งเด็กน้อยมาเข้าโรงเรี่ยน
แม น
จะเป็นรถรับส่งเด็กน้อย
ยามกลับก็รับกลับ
แม่นยามกลับก็ฮอดโมงกลับเพิ่นก็จะมาเรียงคิวกันอยู่แล้วรถตู้
เนาะ
อื
2-3คันเรียงกันแล้วก็ให้
ม
ว้าว
เอิ้นชื่อเด็กน้อยขึ้นรถ
ดีๆเนาะ
เป็นหยังมันคือแบบสะดวกสบายขนาดนี้
สะดวกสบาย
เว้ามาแล้วก็อยากได้ผัว
<laughs> จั่งใดก็จัดแหมจัดจักคน <laughs>
อยากได้ผัวคนไทยเนาะเวลามีลูกมีเต้าก็จะโอ๊ยเราก็จะซอกเงินอยู่แต่ก็จะซอกก็จะลดทอนภาระของเราล่ะไปหลายเติบหั้นนะ
แม่นล่ะ
จากที่นุ่นได้ยินเอื้อยดาวเพิ่นเว้ามาแล้วก็เพิ่นก็เว้าแบบว่า ในแง่แบบว่าเพิ่นส่งลูกเพิ่นมาเรียนอยู่พี้เนาะว่ามันมีข้อดีหยังแด่ก็ตามที่นุ่นได้ฟังมาป๊าโถพี่น้อง บ่แม่นตั้งญ้องเนาะมันตั้งดีแท้แบบว่ามีเงินดอกเงินเดือนมีสวัสดิการอิหยังต่างๆดีเนาะ
แม่น
คือลักษณะแบบว่าเพิ่นอยากส่งเสริม ให้เด็กน้อยได้เรียนหนังสือหมดทุกคนคันสิว่าเนาะ
อยู่ไทยเขาเจ้าจะเน้นเนาะคนทุกข์คนยากเขาเจ้าก็จะส่งเสริมการศึกษานะทุกคน
อ๋อประมาณนี้เนาะก็คือแบบ
แม่น
เรามาเบิ่งตามที่เรามาเบิ่งสังเกตโรงเรียนพู้นเนาะก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่เนาะแล้วแบบระดับอนุบาลเนาะ
อนุบาลแค่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ซื่อๆ
อนุบาล โอ้
<chuckles>
โอ้โฮ ระดับอนุบาลยังปานนี้เนาะนุ่นก็บ่ช่างอธิบายอิหยังเลย
แม่น <chuckles>
<chuckles> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหลายเนาะคันว่าเราสนับสนุนเด็กน้อย เรียนในวัยเด็กในวัยเด็กนี่เขาจะมีความจำที่ดีเขาจะ
แม่น
เรียนได้ไวกว่าผู้ใหญ่คือแบบเราใหญ่มาแล้วเราใหญ่แท้ๆแล้วหากก็ได้มาเรียนหั้นน่ะความจำเราอาจจะบ่ดีปานใดคือเด็กน้อย
แม่นล่ะเด็กน้อยมันจะจื่อดี
คือเด็กน้อยจะจื่อไวคือผู้นี้น่ะว่าร้องเพลงได้เพลงภาษาอังกฤษได้ไอ้
จื่อไว
ดีอกดีใจถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบว่าเฮ็ดให้นุ่นได้รู้จักแบบว่าการศึกษาไทยมันดีเยี่ยมจริงๆเนาะ
ดีเยี่ยม
โอเคเนาะทุกคนคลิปก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะอันนี้จะเป็น เหตุผลที่ว่าสาวลาวเราเอาลูกไปเรียนอยู่ไทยเนาะทุกคนเพราะว่าเราไปอาศัยอยู่ไทย ตัดสัญชาติเป็นคนไทยเลยแหละเนาะทุกคนและเราก็ได้เอาลูกไปเรียนอยู่ในโรงเรียนอนุบาลของไทยเนาะทุกคนที่ว่ามันมีข้อดีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะเท่าที่ฟังมาเนาะ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคนเนาะ โอเค คลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคน หนาวหลายตอนนี้เนาะ มือแข็ง ตีนแข็งหมดแล้วทุกคน นี่เฮามาถ่ายอยู่นอกเนาะ บ่ได้อยู่ในห้องเนาะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ทุกคน มื้อนี้ขึ้นมาถ่ายอยู่ในป่าเนาะทุกคน ออกมาก็จะเจอหิมะทุกคน ว่าเบิ่งการแต่งตัว <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะ อยู่ในเกาหลีใต้เนาะ ช่วงนี้ยังหนาวหลายเนาะ อากาศยังติดลบเนาะ หิมะก็ยังตกอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ตกเนาะ ปลอดโปร่งดีทุกคน นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอกลับห้องก่อนเนาะ หนาวหลายตอนนี้ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย.